เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ทำให้การจัดประสบการณ์เรียนรู้ของเด็กปฐมวัยต้องเปลี่ยนแปลงไป
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับดิฉันนางสาวณัฐฐาสนุกล้ำในรายการพญาไทนิวส์ค่ะ สถานการณ์นะคะในช่วงนี้เกี่ยวกับเรื่องการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาหรือเจ้าโควิด สิบเก้า นะคะในประเทศไทยยังคงถือว่าอยู่ในขั้นวิกฤตค่ะ ซึ่งส่งผลให้ทุกฝ่ายได้รับผลกระทบกันทั่วหน้าเลยนะคะ ทั้งสถานศึกษาเองนะคะก็ได้รับผลกระทบก็คือ กระทรวงศึกษาธิการนะคะมีการสั่งสถานศึกษาทั่วประเทศนะคะปิดเรียนเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนานั่นเองค่ะ จึงทำให้นะคะสถานศึกษาทั่วประเทศนะคะจะต้องมีการจัดการเรียนรู้ค่ะที่ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ แต่จะทำอย่างไรคะให้เด็กๆเกิดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนะคะที่ไม่ได้เพียงแค่การทำใบงานเพียงเท่านั้นนะคะสถานศึกษาหลายแห่งจึงมีการจัดและคิดค้นนวัตกรรมต่างๆค่ะรวมถึงเกิดแนวคิดนะคะภายใต้โมเดลนะคะซึ่งเป็นโมเดลที่มีชื่อว่า PYT SHINE Model ค่ะ ซึ่ง PYT SHINE Model นี้นะคะเป็นการจัดการเรียนการสอนในระดับปฐมวัยที่ส่งเสริมให้เด็กนะคะได้เรียนรู้ผ่านออนไลน์นะคะอย่างมีความสุขและได้เรียนรู้อย่างเต็มตามศักยภาพของเด็กนะคะซึ่งทุกท่านอยากรู้หรือยังคะว่า PYT SHINE Model เนี่ยจะมีการจัดการเรียนการสอนและดำเนินการจัดการเรียนออนไลน์อย่างไรถ้าอยากรู้แล้วเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
อุ๊ยเด็กๆจะเป็นยังไงบ้างเนี่ย เฮ้ย เอ้าคุณแม่ไลน์มา คุณครูช่วยแม่ด้วย ช่วยอะไรคะคุณแม่ ลูกติดโทรศัพท์มากเลย ไม่ยอมทำใบงานเลยค่ะ เอ้า เฮ้ย อ๋อคุณพ่อ เอาคุณพ่อก็มาปัญหาเดียวกันเลย ลูกคุณแม่ก็ไม่สนใจใบงานเลย คุณแม่ดุก็ไม่ฟัง โอ้ตายแล้ว เด็กๆ ทำยังไงดีเนี่ย น้องเดวิดก็เหมือนกันครับ คุณครูมีการจัดการเรียนการสอนรูปแบบอื่นไหมครับ ที่ช่วยให้น้องสนใจเรียน อืม เดี๋ยว พิมพ์ตอบคุณพ่อ คุณครูรับทราบเรื่องแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะรีบประชุมเพื่อหาแนวทางในการจัดกิจกรรมให้กับเด็กๆนะคะ หา แนวทางในการจัดการเรียนการสอนให้เด็กๆหน่อย นี่ไง PYT SHINE Model แล้วทุกคนล่ะคะ อยากรู้ไหมคะว่า PYT SHINE Model สามารถนำไปจัดกิจกรรมหรือจัดประสบการณ์แก่เด็กๆได้อย่างไรบ้าง และสื่อจะมีความน่าสนใจแค่ไหน ไปชมกระบวนการพร้อมๆกันเลยค่ะ
PYT SHINE Model เป็นรูปแบบการจัดประสบการณ์เรียนรู้ผ่านสื่อออนไลน์ โดยมีการดำเนินงานอย่างเป็นขั้นตอน มีการประชุมวางแผน ศึกษา และออกแบบสื่อการสอน เพื่อผลิตสื่อให้มีความน่าสนใจ และเหมาะกับวัยของผู้เรียน ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม มีปฏิสัมพันธ์กับครูและเพื่อน ทำให้การเรียนผ่านหน้าจอไม่น่าเบื่ออีกต่อไป
และนี่ก็คือ PYT SHINE Model ค่ะ ซึ่ง PYT SHINE Model จะประกอบไปด้วยกระบวนการดังนี้ค่ะ จะมีตัว P Y T S H I N E และบวก โฟร์ เอช เข้าไปด้วยค่ะ เรามาดูที่ตัวแรกของโมเดลเลยค่ะ นั่นก็คือตัว P ค่ะ นั่นก็คือ participation หรือการมีส่วนร่วมค่ะ
ผู้เรียน ผู้ปกครอง และครู มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น เพื่อปรับปรุงและพัฒนาสื่อการสอน
ตัวที่สองตัวต่อมาก็คือตัว Y นั่นเองค่ะ หรือว่า yourself การดูแลตนเองค่ะ
ครูส่งเสริมสุขภาพผู้เรียนเพื่อให้เรียนรู้การดูแลตนเอง และปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบัน
ตัวที่สามค่ะ นั่นก็คือ T หรือ teamwork การทำงานเป็นทีมค่ะ
ครูมีการทำงานเป็นทีม รับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ตนเองได้รับมอบหมาย ให้ความร่วมมือ ช่วยเหลือ ออกแบบการทำสื่อออนไลน์
ตัวต่อไปค่ะ ตัว S หรือ Situation Analysis ค่ะ นั่นก็คือการวิเคราะห์สภาพความพร้อมค่ะ
ครูวิเคราะห์ความพร้อมของผู้เรียนและผู้ปกครองผ่านการทำแบบสอบถามออนไลน์
นั่นก็คือ H ค่ะ ก็คือ โฟร์ เอช โดยที่เราจะส่งเสริมการจัดการเรียนรู้โดยผ่านกระบวนการ โฟร์ เอช ค่ะ ก็คือ หนึ่ง Head ค่ะ ก็คือการพัฒนาสมอง สอง Heart ค่ะ ก็คือการพัฒนาจิตใจ สาม Hand ค่ะ ก็คือการลงมือปฏิบัตินั่นเองค่ะ และ สี่ Health ค่ะ ก็คือการพัฒนาสุขภาพนั่นเองค่ะ
ครูมีการจัดประสบการณ์เรียนรู้ส่งเสริมผู้เรียนผ่านกระบวนการ โฟร์ เอช ให้ผู้เรียนพัฒนาสมอง จิตใจ ทักษะปฏิบัติ และสุขภาพ
I Innovation หรือนวัตกรรมค่ะ
ครูมีการศึกษาค้นคว้านำเทคโนโลยีมาสร้างนวัตกรรม สร้างสรรค์สื่อที่กระตุ้นความสนใจของผู้เรียน ส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดเจตคติที่ดีในการเรียนรู้
และ N ค่ะ News หรือการแจ้งข่าวสารค่ะ
ครูแจ้งข่าวสารให้ผู้ปกครองอย่างสม่ำเสมอ เป็นระบบ ตอบข้อสงสัย และให้ความสำคัญกับปัญหาของผู้เรียน
และตัวสุดท้ายก็คือ E Envision นะคะ หรือภาพความสำเร็จค่ะ
ครูต่อยอดเพื่อส่งเสริมให้สื่อเป็นที่ยอมรับ ผ่านการประกวดและเผยแพร่ในช่องทางออนไลน์ จนได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย
นอกจากนี้การจัดการเรียนการสอนภายใต้รูปแบบ PYT SHINE Model ยังได้มีการเผยแพร่สู่สาธารณะ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่เด็กและผู้ปกครอง ผ่านช่องทาง YouTube Channel และเพจของโรงเรียนพญาไทค่ะ รูปแบบการจัดการเรียนการสอนภายใต้ PYT SHINE Model จะสำเร็จไม่ได้เลย ถ้าไม่ได้รับความร่วมมือจากทุกๆฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายบริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา รวมไปถึงผู้ปกครอง และนี่คือการจัดการเรียนการสอนทางไกลภายใต้รูปแบบ PYT SHINE Model ที่มีกระบวนการในการผลิตสื่อที่เหมาะสมแก่เด็กปฐมวัย เพื่อพัฒนาเด็กให้ครบทั้ง สี่ ด้านไม่ว่าจะเป็นทางด้านร่างกาย ด้านอารมณ์จิตใจ ด้านสังคม และด้านสติปัญญาอย่างเต็มศักยภาพ และยังคำนึงถึงการจัดการเรียนการสอนที่ส่งเสริมให้เด็กได้มีส่วนร่วมมีความสุขในการเรียนรู้ เพราะเราเชื่อว่าการเรียนรู้ไม่ได้มีอยู่แค่เพียงในห้องเรียน และในวันนี้การจัดการเรียนการสอนทางไกล ภายใต้รูปแบบ PYT SHINE Model ที่ส่งเสริมพัฒนาการเด็กทั้ง สี่ ด้าน ก็ต้องขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ